พ่อแม่ที่บังคับลูกต่อให้คุณมีข้ออ้างเรื่องความรักและความหวังดีในตัวลูกมากขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วลูกของคุณก็ยังเป็นคนมีชีวิตและจิตใจสิ่งที่คุณพยายามอย่างเลอะเกินที่จะทำให้เขาได้เป็นอย่างที่คุณฝันเอาไว้แต่สุดท้ายชีวิตก็เป็นของเขาเพราะว่าเขาก็มีความฝันของตัวเองเช่นกันอย่าเอาความฝันของคุณไปยัดใส่ความฝันของลูกให้คำแนะนำได้แต่ไม่ใช่ตัดสินใจแทนเขา ตอนที่ลูกของคุณยังเล็กเขาก็อาจจะยังเชื่อฟังคุณและยอมทําตามคุณหมดทุกอย่างเขาอาจจะยังแลดูมีความสุขอยู่แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเขาได้เจอโลกจริงๆเจอความฝันที่เป็นความฝันของเขาจริงๆถึงตอนนั้นคุณอาจจะสูญเสียเขาไปตลอดกาลส่วนคุณพ่อคุณแม่ถ้าเผลอมาดูหรือถ้ามีพฤติกรรมคล้ายๆนี้อยู่อาจจะไม่ใช่เคสนี้ชอบตีลูกคุณพ่อคุณแม่ชอบคิดใช่ไหมครับว่าการตีคือการสั่งสอนละก ไว้ผูกรักลูกให้ตีถ้าวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่แก่ตัวลงแล้วลูกพูดลูกสอนสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่รับฟังลูกไปคืนได้ไหมครับผมถือเข็มขัดแล้วฟาดไปที่หลังได้ไหมครับผมพูดตลอดนะครับว่าใจเขาใจเราพอแม่ชอบคิดว่ากูเนี่ยมีพระคุณกูเนี่ยทำให้มึงเกิดมากูมีพระคุณกับมึงแน่นอนครับ พ่อแม่เป็นพระในบ้านแต่ไม่ใช่ว่าพ่อแม่จะทําอะไรกับลูกก็ได้ลืมไปหรือเปล่าครับว่าลูกก็คนคนหนึ่งลืมไปหรือเปล่าครับถ้าเรื่องแค่นี้ผมพูดขนาดนี้แล้วยังไม่เก็บยังไม่เข้าใจผมแนะนำว่าอย่ามีลูกไปทําหมันครับนะครับไปทําหมันนะฮะสงสารเด็กที่เกิดมานะครับมีพ่อมีแม่แบบนี้